นายกเศรษฐากลับมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนักข่าวก็ไปดักสัมภาษณ์ครับนายกก็ให้ให้ก็ตอบคำถามทุกประเด็นแต่ว่าหลังจากนี้ภายใน สิบห้า วันจะต้องทำคำชี้แจงไปยังศาลรัฐธรรมนูญครับกับปมการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทีนี้หลายคนก็มองครับว่าหลังจากนี้อนาคตหรือเก้าอี้ของคุณเศรษฐา จะตกเก้าอี้หรือไม่เพราะมันมีข้อมูลแบบนี้ครับว่าถ้าย้อนกลับไปในอดีตครับมีนายกสามคนที่อยู่ใต้เงาของคุณทักษิณเนี่ยลักษณะคล้ายๆกันเริ่มจากกรณีของคุณทักษิณชินวัตรครับก็ตกม้าตายในคดีซุกหุ้นภาคสองจำได้ไหมครับตอนนั้นศาลก็ตัดสินลงโทษจำคุกห้าปีคดีที่มีคนใกล้ชิดไปถือหุ้นชินคอร์ปครับหลังจากนั้นเปลี่ยนมาเป็นรัฐบาลของคุณสมัครสุนทรเวชคุณสมัครก็ไปจัดรายการชิมไปบ่นไป สุดท้ายตกม้าตายครับศาลมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าสิ่งที่คุณสมัครทำไปเนี่ยเป็นการรับค่าจ้างค่าตอบแทนซึ่งเป็นข้อห้ามทำไม่ได้ครับไล่มาครับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นี่เป็นน้องเขยของคุณทักษิณชินวัตรตอนนั้นเนี่ยเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชาชนสุดท้ายถูกยุบพรรคพลังประชาชนแล้วคุณสมชาย เป็นนายกที่ไม่เคยเข้าทำเนียบแม้แต่วันเดียวครับคุณผู้ชมไล่มาคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรน้องนุชคนสุดท้องกลายเป็นว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยชินวัตรตกม้าตายในคดีโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีตอนนั้นเนี่ยศาลมีมติเป็นเอกฉันท์แล้วอธิบายแบบนี้ครับว่าเป็นการใช้อำนาจนายกแทรกแซงเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองสุดท้ายมาที่คุณเศรษฐาทวีสินครับการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคือคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยมีคดีก็คือหิ้วถุงขนมสองล้านบาทซึ่งศาลพิพากษาถึงที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเศรษฐา จะต้องทำคำชี้แจงภายในสิบห้าวันสิ่งที่ต้องพิสูจน์ก็คือว่าพิสูจน์ให้ได้ถึงความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หลายคนบอกว่าหลังจากสิบห้าวันไปแล้วหลังจากนี้เนี่ยสองเดือนศาลน่าจะมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วก็จะได้เห็นทิศทางทางการเมืองอย่างชัดเจนนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยอนาคตของคุณเศรษฐาจะร่วงหรือจะรอดเพราะตอนนี้เนี่ยมีกูรูทางการเมืองออกมาฟันธงหลังจากเห็นคำวินิจฉัยของศาลบางส่วนครับมีกูรูคนแรกที่ออกมาฟันธงก็คือกูรูไพศาลพืชมงคลบอกว่าอิทธิฤทธิ์ของอุบาทพระพราย อิทธิฤทธิ์ของอุบาทพระพรายแปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าวงจรอุบาททางการเมืองลมเปลี่ยนทิศหรือเปล่าอาจจะพัดพายนายกเศรษฐาตกจากเก้าอี้อย่างแน่นอนคนนี้แม่นอยู่นะคนต่อมาครับคุณเทพไทยเสนพงศ์ครับบอกว่าคุณเศรษฐาเนี่ยรอดยากแต่ ไม่เกี่ยวระหว่างดีลการเมืองระหว่างทักษิณกับกลุ่ม กลุ่มอนุรักษ์นิยมนะแต่มีแนวโน้มเป็นไปได้สูงด้วยอันนี้คุณเทพไทยเสนพงษ์นะต่อมาครับเป็นอาจารย์เจตโทนวณิชอันนี้ก็แม่นนะบอกว่าการลงมติและข้อเท็จจริงของศาลเมื่อวานเนี่ย มีโอกาสที่คุณเศรษฐาจะหลุดจากตำแหน่งครับคุณผู้ชม แล้วมาล่าสุดครับคุณประพันธ์คูณมีเป็นหนึ่งในสี่สิบสวบอกว่ามีความเป็นไปได้นะที่คุณเศรษฐาเนี่ย จะ ติดบ่วงเพราะว่าห้าสิบ ห้าสิบแล้วจะหลุดหรือไม่หลุดเนี่ยต้องดูทำคำชี้แจงของคุณเศรษฐาแต่ล่าของล่าสุดปรากฏว่าคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยให้สัมภาษณ์ในการไปประชุมซอฟต์พาวเวอร์บอกว่าเชื่อว่าคุณเศรษฐาไม่หลุดแน่นอนเพราะตอนนี้คุณอุ๊งอิ๊งก็ยังไม่พร้อมที่จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีถามว่าเกมหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่มีการไปล็อกเป้าคุณเศรษฐาซึ่งคุณเศรษฐาเนี่ยจะต้องทำคำชี้แจงอย่างที่บอกเรื่องนี้เป็นแรงสั่นสะเทือนต่อตึกไทยคู่ฟ้าและบ้านจันทร์ส่องหล้ามีข่าวแว่วๆนะว่าเอ๊ะคุณเศรษฐาอาจจะชิงลาออกก่อนหรือไม่เพื่อจะลดแรงกดดันทางการเมืองแล้วจับสัญญาณอีกอันนึงก็คือ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมอีกไม่กี่วันข้างหน้า อัยการสูงสุดจะฟ้องหรือไม่ฟ้องคุณทักษิณในคดี หนึ่งหนึ่งสอง หลายคนบอกว่าถ้าอัยการสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องตรงนี้แหละเป็นนัยยะทางการเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สิ่งสำคัญคือต้องจับตาบิ๊กดีลกับการไปบิ๊กดีลรอบใหม่ก็คือขั้วเดิมหลายคนบอกว่าเอ๊ะจะมีการเปลี่ยนตัวนายกหรือเปล่าเพราะคุณเศรษฐาเนี่ยอยู่เกินมาหกเดือนแล้วจะเข้าเดือนที่แปดขอเปลี่ยนตัวได้ไหมเพื่อจะเป็นแผนพาคุณยิ่งลักษณ์กลับบ้านภายในเดือนตุลาคมนี้แต่หลายคนบอกว่าอำนาจแลกอำนาจคุณทักษิณกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมใครจะอยู่ใครจะรอดแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยน่าจะมีการเกิดขึ้นหลังจากนี้เพราะการเมืองไทยไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรตราบใดที่ผลประโยชน์ลงตัวครับ